เหลี่ยมนี้แลกข้ามหัวแปรนะครับน้องปอนสวนเบญครับกับน้องบ่าวดินแดงนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับขอพื้นที่นักกีฬาด้วยนะครับจะมีคู่ต่อนะครับ
ฝากบอกบักปอนให้แน่อย่าตี
มีคู่สนุกอีกหนึ่งคู่นะครับ
ง่าย ง่ายหลาย อย่าตีง่ายหลายมันคืออะไรเอ่ย <laughs> ตีง่ายหลายครับง่ายเหรอ ปอนต้องลากบ้างนะครับอ๋อ ขอนักกีฬาวอร์มสักครู่นะครับ เอาขอเสื้อก่อน ปอน กระติบบอกอย่าตีง่ายหลายมันคืออะไรวะ ง่ายหลายคืออะไร
ไอ้ พี่ลังฝากความว่าลงอีกขอเจอหน่อยว่าที่ว่าไอ้ที่แพ้ไอ้
ชอบดินแดงโอ้ ชอบดินแดงแต่เชียร์บักปอนอ้าวแล้วครับ
มาที่แพ้เต้จุฬาขอเจอหน่อยว่าเดี๋ยวกลับมาวันไหนนะ
นักกีฬาพร้อมครับ
อยากเห็นปอนสวนเบญ เดี๋ยวแปลคำฟรีกับ
พี่
อ๋อโง่เหรอ
ครับ ขอขยับพื้นที่ให้หน่อยนะครับฝั่งโน้นนะครับ ขอนอกเส้นหน่อยนะครับด้านหลัง
อย่าตีโง่หลายอ๋อโอเคครับรู้เรื่องครับ ผมก็นึกว่าภาษาอีสานผมก็แปลไม่ออกครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
สวัสดีน้องน้ำด้วยนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ทักทายคุณจันทจรนะครับ
เหลี่ยมนี้แลกข้ามนะครับเสิร์ฟได้ลูกเส้น2นะครับ
เสิร์ฟได้ทุกคนนะครับเอาเป็นเกมเสิร์ฟของเทนดินแดงนะครับ
แต้มหัวแปร 0-0
0-0 ครับมาดูกันครับ ตัดหน้าขวาครับวุฒินวลทองว่ายังไงไปแล้วครับแต้มแรกครับ โอ้โห 1-0 ครับ แล้วก็บอโดดตีผมงึดหลาย
กีฬาพร้อม 12นะครับ
12 แต้มนะครับจะไปขอ13ครับเอาครับ
ครับผม กีฬาพร้อม1-0
คนเยอะจังเลยตี 2แล้วนะครับวันนี้เขามันมี คู่มันๆครับ
เปลี่ยนส่ง
ฟันธงไม่ถึง8นะครับ ไล่ต่อแอดโอ้โหอยู่ข้างบนต่อยากเหลือเกินครับตะโกนก็ไม่ค่อยมีคนได้ยินนะครับ
กีฬาพร้อม 0-1
แอดมินอยากรองครับในใจนี่ชอบปอนสวนเบนนะครับ นี่ครับออกแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้โหราคา 3-2 ครับปอนสวนเบนเป็นต่อนะครับ โอ้
กีฬาพร้อม
แต้ม1เท่าแล้วครับ
1-1
ฮะ อยู่ตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะที่นั่งอยู่อะ ที่พี่พรนั่งน่ะคิด
เปลี่ยนส่ง
งานดี อะไรงานดีครับ
1-1
1-1ครับ มันมีกะลาเดี่ยวหลังเท้าคนก็เลยเยอะครับ หักปากกาเซียนให้ดูหน่อยเอาแล้วครับ ขึ้นนำอีกแล้วครับดินแดงครับ <laughs> ราคาพลิกไปพลิกมานะครับ เอาครับ
กีฬาพร้อม
ยังไม่นิ่งครับราคาครับ
2 2-1
2-1ครับ มาครับวุฒินนทองเซแล้วครับยกไปอยู่ครับ แต่ก็เหลี่ยมหัวตัวชงสำคัญมาก แต่วุฒินี่ไม่ค่อยกลัวนะครับ
1-2
ถึงจะหลุดยังไงก็ใจก็ยังนิ่งครับเอาครับดูน้องบ่าวตีหน้าขวาติดหัวเข่า เอาเลยครับ เอาทักทายเสียแฟดอีกครั้งนะครับ
กีฬาพร้อม 2-1
2-1ครับทักทายคุณสมยายด้วยนะครับ มาที่ปอนดูวุฒิยกครับไปไหนวิ่งหน่อยโอ้โห ยกแต่ละทีครับ วุฒินวลทองรับลูกเสิร์ฟมีอาการตลอดอ๋อใช่ครับ
กีฬาพร้อม
ตื่นเวทครับตื่นเวทครับไม่เป็นไรครับค่อยๆปั้นไปครับปั้นลูกเกมไปเรื่อยๆครับ
1-2
มาน้องบ่าวตีดูติดเกี่ยวครับ ยกห่างครับเกี่ยวได้ครับครับเทน ยกมาปริมเน็ตอย่างนี้เอ้ยเกี่ยวเฉยโอ้โห แหมปอนก็ไม่คิดว่าจะเกี่ยวได้ครับ โอ้โห ฝั่งนู้นก็เสิร์ฟกินยากเหมือนกันครับคู่หูนะครับ
กีฬาพร้อม
นี่ครับรอบดึกๆครับ
2-1
เหลี่ยมนอกรายการนี่มันกว่าในรายการนะครับ ในรายการนี่เวทเล็กเยอะนะครับ บางปะปอนเปิดดูวุฒยกยังไง
1-2
นี่ครับตีกระดูกดีกว่านะครับตัวตีนะครับ
1-2
1-2ครับ มาครับหน้าขวาครับเทนโรยมาครับ หยอดครับโอ้ เปลี่ยนส่งครับ
1
2-1ครับ เทนเข้าช่องมาโอ้ออกนะครับ
เรียบร้อย 1-2
หนุ่มพเนจรอยู่ที่เรียนรู้นะครับใช่พี่หนุ่มหรือเปล่าเอ่ยนะครับ ชื่อเฟซนามสกุล
กีฬาพร้อม 1-2
ไม่คุ้นนะครับ1-2ครับไปครับน้องบ่าวเปิด ยกมาสวยครับลูกนี้กดไปติดเข่าแล้วเข่าหนาเหลือเกินครับวุฒินทองตีหยอดโอ้โหเขาอ่านเกมขาดครับเทนดินแดงโอ้ยปอนอย่าตีโง่หลายครับกระติบน้อยบอกมานะครับ แม่ตัดสินใจผิดพลาดนะครับ คนได้ตังค์ กลับบ้านหมดแล้วครับ อย่างเช่นพ่อค้าตะกร้อเป็นต้นนะครับ ยืนเกาะหัวเสาครับ เก็บราคาเรียบร้อยดีนะครับ กลับบ้านสบายนะครับ
กีฬาพร้อม
ทักทายคุณพลนิวัฒน์นะครับ
2-1
2-1นะครับเทนเลือกมาที่ปอนครับ ดูครับบูทยกห่างครับ โอ้โหตี
ดีเปลี่ยนส่ง
ไปได้ยังไงครับลูกนี้ครับโอ้โหรอดตัวไปครับปอนสวนเบนครับ
พี่ครับขอเส้นฝั่งนี้ด้วยนะครับ1-2
ปอนเสือบ้างครับ1-2ไปครับบาวเปิด หน้าขวาติดเกี่ยวอีกแล้ว
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับลูกกระชอกนะครับ เอาแต่เขาตีบักปอบ
กีฬาพร้อม
ที่เพิ่งกลับมาจากลาวเลยครับ ใส่มากครับ
2-1
2-1ครับขอบคุณสำหรับการแชร์ครับเทพโยนะครับมาหน้าขวาครับวุฒินวลทองลูกนี้ ชูดไปโอ้โหยังไง โอ้โห ตี โอ้โหเทนครับเกี่ยวด้วยน่องครับ <laughs> โอ้3-1ครับหนีออกไปครับ
ต่อ1
ไล่ต่อเลยแอร์ครับ หน้าขวาครับวุฒินวลทองเฮ้ย หน้าขวาโอ้ย
เปลี่ยนส่ง
ใจเย็นๆครับ1-3ครับ มากับเทนชูขึ้นมา โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ราคา เสมอครับแต้มนำครับ
กีฬาพร้อม 3-1
3-1ครับ
ดีใจเอาเบียร์ไหม
มาครับ ไม่ได้ครับแอดใจแข็งครับ แอดใจแข็งครับเพราะว่าเป็น
เปลี่ยนส่ง
FC ปอนสวนเบนนะครับ
ฟาวฟาว
ปาเตี้ยอยู่ไหมปาเตี้ย
โรเจอร์ตามหากะทิบอก
กระติบเหรอโรเจอร์ ห้าวดีแท้ฝั่งโน้นห้าวแบบนี้ส่วนหลาย <laughs> ส่วนมากจะหมดใช่ไหมครับ
กีฬาพร้อม 1-3
1-3ครับ อ๋อปาเตี้ยอยู่ครับอยู่ข้างๆผมครับ เอาครับเกี่ยวได้ครับดู ปอนอัดเข้าไปที่น้อง บ่าวครับ
ได้แต้ม
ลูกกระชอกแล้วครับ จะให้ไล่ต่อ 3-2 ครับปาเตี้ยไลฟ์สดอยู่นะครับ ปาเตี้ยเทพโยบอกไล่ต่อให้หน่อย
ไอ้วุฒิออกมาไอ้วุฒิไม่ยกแขน
ไล่ต่อฝั่งนู้นต่อให้หน่อย
ตัวแรกผมยกแขนให้ไหมพี่ไก่
<laughs> เทพโยป่าเตี้ยบอก ป่าเตี้ยบอกว่าเวลาเสียก็ป่าเตี้ยจ่ายครับเทพโยไม่จ่ายนะครับ
กีฬาพร้อม
FC ค่ะขอบคุณครับผมนะครับ
2-3
2-3ครับป่าเตี้ยแกรู้ทันนะครับ เอาครับน้องเทนโรยขึ้นมาสั้นๆตีอัดเข้าไปโอ้โห
เป็นส่ง
ขาสั้นปากดี
นี่
ป่าเตี้ยเทพโยบอกขาสั้นปากดี
ขยับไปอย่านั่งห่างๆหน่อย หรือไม่ก็นั่งข้างหลังก็ได้นะ
ไม่ใช่เขารู้ทันก็ไม่ใช่ไป
ยืน
จ่ายไปก่อนมา
กีฬาพร้อม
ง่ายเงินมันอยู่ไกลโอนมาช้า
3-2
3-2ครับหรือว่าเทนครับเลือกมาที่วุฒิครับ ตักด้วยหัวครับยกลูกนี้ สวยครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ ทักทายคุณสุชาติด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม
ตีสองกว่านะครับ
2-3
2-3ครับหน้าขวาครับเทน ตัดลงไปติดเกี่ยวปอนะครับสวนเบนว่าไงหยอด ลูกมันห่างนะครับวุฒิ เอาครับวุฒิยกใหม่ยังห่างอยู่ ต้องหยอดอีกครับโอ้โห ตัวยกครับ ลุ้นตลอดครับตัวยกครับ นี่ครับขู่ครับ <laughs> พอได้แต้มครับ ราคาก็ขยับอีกครับ
ขานอกขานอกขานอกไล่เนี่ยกรรมการ ขานอกชลบุรีไล่เนี่ยหน่อย
แต่ขอแบ่งครับจับได้ก็ต้องแบ่งหน่อยนะครับนักกีฬาบอกครับ เทนบอกไปคุยฝั่งโน้นครับเล่นฝั่งโน้นก็ไปคุยฝั่งโน้น โอ้เสียสมาธิครับนักกีฬาครับ
กีฬาพร้อมครับ 3-3
3-3ครับเกมเสิร์ฟปอนสวนเบญครับมาลากขวาครับเทนเซไปข้างหลังแต่เอามาได้น้องเบา
สวัสดีเป็นส่ง
แม่ เปลี่ยนส่งครับ
3-3
3-3ครับเกมเสิร์ฟเทนดินแดงครับ
เอา 3 2 3 2
ตัดหน้าขวาไม่ข้าม
ต่อ 3 2ต่อ3 2อาจารย์3 2 3 2 3 2
โรเจอร์ฝั่งไหนต่อโรเจอร์
ฝั่งนี้ครับ
โอ้ฝั่งนี้ต่อนะครับ
3 2 3 2
เล่นสวนเทพโยเลย
3 2ครับ
กีฬาพร้อม 3-3
3เท่ากันครับ
3-2 3-2
หน้าซ้ายครับน้องบ่าวครับ เสิร์ฟกินหญ้าครับฝั่งนู้นครับ ติดหัวแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นนำหรือเปล่าโอ้โหห่างแล้วครับ โอ้ยเกมยกครับวุฒินนทองครับ โอ้
ครั้งที่ทองหยุดอยู่ทุกครั้ง
แล้วมาลุ้นตัวยกอีกนะครับเกมเกี่ยวได้นะครับโอ้โห
กีฬาพร้อม
เอาเปลี่ยนทรงนะครับ
3-3
3เท่ากันครับ โผล่มาครับไม่ถึงหลังครับลูกนี้
ดีเป็นส่ง
แล้วก็ดีครับแทงเข้ามุมหลังเลยนะครับ ยังไม่นิ่งครับตัวยกครับวุฒินนทองครับ ไม่เคยนำใครห่างสักทีครับเวลาวุฒินนทองเล่นนะครับ
กีฬาพร้อม 3-3
3-3ครับ หน้าขวาบ้างครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม
เสียวตะเกมแล้วครับวุฒินนทองนะครับ
3-3
3-3ครับ เข้าช่องมาครับปอน
ได้แต้ม
แม่ลูกไปพลิกเน็ตครับขึ้นนำอีกครั้งครับดินแดงนะครับ บอกปอนเสิร์ฟ บี้ซ้ายยาวแน่ บี้ซ้ายซ้ายน้องบ่าวใช่ไหม
กีฬาพร้อม 4-3
4-3นะครับ ไล่ซ้ายเขาโดนเขาบี้ซ้ายก่อนครับมาครับวุฒินนทองยกได้ลูกนี้ โอ้โหเกี่ยวได้ครับแง่งครับดูน้องบ่าว ติดเกี่ยว ปอนล็อกบอกว่าปล่อยครับ
เป็นส่ง
นี่ครับปอนต้องลากเองนะครับโอ้โห เปลี่ยนทรงนะครับ
ต่อ4
บอกให้แล้วครับแอดมินออกตัวมากไม่ได้ครับ ต้องเป็นกลางครับเดี๋ยวเขาหมั่นไส้ครับ FC มันมีสองฝั่งครับตีไปลูกบ่าว
เป็นส่ง
โอ้โห
กีฬาพร้อม 4-3
4-3ครับ อาวุธ โรยไปครับสวยครับ
เป็นส่ง
ดูครับ จะไล่ซ้ายหรือเปล่าครับบอกให้แล้วนะครับ เอาครับเอาครับไปยืนมุมขวาแล้วครับเตรียม
กีฬาพร้อม 3-4
ไล่ไปที่น้องบ่าวครับ ไล่ซ้ายครับเปิดด้วยหัวครับ โอ้โหยกมา แล้วก็ยกดีเหลือเกินครับฝั่งนู้นครับ เปลี่ยนทรงครับ ดินแดงครับยังนำอยู่ครับ4-3นะครับ เอาเกมเสิร์ฟน้องเทนครับ
ต่อ3
จากการคุณตีรวยเงินนะครับ มาครับ วุฒยก
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ กลับมายืนมุมซ้ายครับจะเสิร์ฟไปทางไหนครับ
กีฬาพร้อม 3-4
บี้ไปอีกนะครับ ทีเดียวเลิกแล้วเปลี่ยนมุมแล้วครับดูครับ เจาะเข้าช่องครับพลิกเน็ตไปครับ ดูครับ โอ้โหวุฒิเกี่ยวได้แล้วครับเอาลูกเกมยกอะไรเนี่ยโอ้โห วุฒินวลทองครับ เกี่ยวอย่างสวยครับ ไม่รู้ตื่นเต้นอะไรครับ โทษอีกแล้วครับ <laughs> โทษ เปลี่ยนทรงนะครับ
3
4-3ครับ ยืนกลางครับไล่หน้าขวาวุฒิตัดด้วยหัวครับหาลูกไม่เจอยกล้นไป โอ้ยังไงดินแดงดินแดงโอ้น้องบ่าวสับไม่เหลือครับ เอาละครับคำทำนายของเทพโยครับ5-3ครับ ตัวยกแน่นจริงๆครับฝั่งโน้นครับยกร้อยด้วยนะครับ เสิร์ฟกินยากนะครับทั้งสองคนเลยนะครับ <laughs> เสียแม็กบอกฝั่งนี้ออกทีวีบ่อยครับ <laughs> ฝั่งนู้นไม่ค่อยออกครับ
5-3
แหมราคามันเลยแข็งครับเอ้า5-3ครับ เข้าช่องมาครับวุฒิยกขึ้นไป
เป็นส่ง
สวัสดีพี่เออีกครั้งนะครับ
กีฬาพร้อม
ทักทายน้องตีน้อยสวนเบนนะครับเอาครับบอลสวนเบนครับ
3-5
โอ้โห
เป็นส่ง
ไม่ข้ามครับ
กีฬาพร้อม5-3
5-3ครับ ลอยมาครับวุฒิว่าไงลอยไปเป็นไง โอ้โหล้นด้วยนะครับ
เป็นส่ง
เกมเสิร์ฟปอนสนเบนครับ3-5ครับโอ้โหดูครับยก ดูยกลอยครับติดเกี่ยวครับยกได้ไหมโอ้ยกไปไหนยกไปไหนหัวเสาโอ้โห
ได้แต้ม
ตีแสกไปที่น้องบ่าวนะครับ4-5ครับ ดีนะต้องตีแก้ดีนะครับโอ้โห เกี่ยวทีไรต้องลุ้นทุกทีครับ <laughs> ไม่งั้นจะได้จำรถนะครับปอนบอกครับยกแบบนี้ครับ บอกปอนปล่อยไปอีก8
กีฬาพร้อม4-5
4-5ครับ พลิกได้ไปโอ้ย แม่ดูครับ
เป็นส่ง
ยกร้อยครับ เทนดินแดงครับ
ไอ้เนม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 
กีฬาพร้อม
ปอนเดี่ยวกับเปรมบ้านไผ่เลยรอชมอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม
ไม่รู้เขาเตะกันหรือเปล่า
5-4
5-4 นะครับ
เป็นส่ง
ฮัลโหลเหี้ยอะไรเต็งเหี่ยว5,000
ที่เขาไปเตะอุดรนี่เหลี่ยมหัวแปรใช่ไหมปอนกับเปรมใช่ไหม
บ้าเปล่าเต็งเหี่ยว5,000
กีฬาพร้อม
เหี้ย
4-5
4-5 ครับ มาครับบ่าวเปิด ยกขึ้นมาล้นหรือเปล่า โอ้โหยกดูดิครับน้องบ่าวนี่ไม่ต้องออกแรงอะไรมากนะครับ
เป็นส่ง
แค่สะกิดสะกิดลงหน้าเน็ตนะครับ
แม่เหี่ยว3 ดอก
โอ้แต่สำหรับวุฒิดนทองนี่แอดมินต้องช่วยลุ้นไปด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม5-4
5-4
เป็นส่งนะครับ กีฬาพร้อม
เอาครับพร้อมครับ 5-4 นะครับ
5-4
บอลเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ หยอดเนียนครับลูกนี้นะครับ
เป็นส่ง
ทีเด็ดน้องปอนครับลูกหยอดนะครับ
กีฬาพร้อม4-5
4-5 ครับ หยอดลูกนี้ครับโอ้เนียนจริงๆครับเสิร์ฟครับ
ได้แต้ม
เอา5เท่ากันครับ เอาครับเทพโยครับตอนนี้ ได้5แต้มแล้วนะครับ ดูว่าจะถึง8แต้มหรือเปล่านะครับ
5
5เท่ากันครับ โอ้โหพลิกเน็ตไปดีครับดูครับเทนแน่นมากครับลูกนี้ปั๊บ เอาติดเกี่ยววุฒินนทองยกได้ไหมยกได้ไหมยกไปไหนโอ้ยกได้แล้วครับโอ้โห ต้องรอถึง5ครั้งนะครับโอ้โห6แต้มเปลี่ยนฝั่งครับ คนคือเก่าไปอยู่ฝั่งนู้นเลยครับปอนครับไม่ได้ยินแล้วครับ แก้ตัวได้แล้วครับ1ลูกครับวุฒินนทองครับกับเกมเกี่ยวนะครับ ใส่น้องเอกพฤกษานะครับ อย่างเป็นเกมเสิร์ฟของปอนสวนเบนครับ 6-5นะครับ
กีฬาพร้อม 6-5
จุดผู้มาครับมาน้องบาวครับ ดูเทนยก
เป็นส่ง
เห็นช่องครับลูกนี้ครับ เสื้อขาวๆนั่งอยู่เสายังไม่หมดอีกแล้ว <laughs> แทนครับ แทนราม2ครับ มวยไม่ฟิตนะครับโอ้โหตีไปหมดแรงนะครับ
กีฬาพร้อม 5-6
5-6ครับ ไล่ไปที่วุฒิครับ โอ้โหตีจังหวะ2ลูกนี้เกี่ยวได้ครับ โอ้โห ตีออกไปไหนครับจะสะบัดไล่เส้นครับ แหมออกไปแค่เกือบเมตรนะครับ
กีฬาพร้อม6-5
6-5ครับ หน้าขวาครับดูครับเทนลูกแบบนี้รับดีมากครับ โอ้โหน้องบ่าว
ได้แต้ม
ไป7แต้มแล้วครับเทพโยครับ แหมอีกแต้มเดียวถึง8นะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
แหม ดีนะแอดใจแข็งอยู่นะครับ
คนอย่างเต้ยต้องครับผมอย่างเดียวก็จบนะ
โอ้คิดเยอะไปกันน้องบ่าวนะครับ ทักทายคุณสุภโชคนะครับเข้ามารับชมรอบดึกๆนะครับเอาครับยังเป็นเกมเสิร์ฟของบอลสวนเบญอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม 7-5
7-5ครับ ตัดหยอดเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหเนี่ยครับ
ได้แต้ม
ดูครับเกมเสิร์ฟครับ ลูกตัดหยอดครับได้ไป2แต้มนะครับปอนสวนเบญครับ นี่ครับ ชั่วโมงบินครับสูงเหมือนกันครับ8-5นะครับโอ้โห เต้ยอมรชัยครับออกตัวแล้วครับ5รองนะครับ เสียแม็กครับก็ขายวัวมาได้ครับให้ราคาไปที่3นะครับโอ้โห
กีฬาพร้อม 8-5
8-5ครับปอน ตัดหยอดอีกแล้วครับเทนโอ้
ได้แต้ม
ยซ้ำที่เดิมครับ โอ้ครับรวนไปแล้วครับเทนดินแดงครับโอ้เสิร์ฟแรงๆนี้ไม่ได้กินครับ9แต้มแล้วครับเทพโยครับฟันธงผิดแล้วนะครับ ปอนสวนเบญครับ เสิร์ฟดีนะครับ
กีฬาพร้อม
หลอกจังหวะครับ9-5แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม9-5
มาครับหยอดไม่เนียนครับลูกนี้แรงไปหน่อยครับ อุ้ยเกี่ยวรองเท้าวุด โอ้โหยังเกี่ยวได้เหมือนกันครับจุดพลุไปก่อนครับ เอาครับบาวโหมหน้าขวาติดเกี่ยววุฒินวลทองยกได้แล้วครับปอนโอ้โห ตียังไงครับบาว โอ้ยปอน <laughs> เสียวุฒิครับ เสียหัวเลยครับ
กีฬาพร้อม
ปั่นป่วนปั่นป่วนเลยนะครับเอาละ
กีฬาพร้อม
5-9นะครับ
5 ต่อ 9
ทักทายคุณภูวดลนะครับ ไปครับวุฒิมั่นใจแล้วครับดูลูกยกครับ เคาะ ประมาทไปหรือเปล่าครับ โอ้ยังได้นะครับ หยอดเนียนเลยนะครับตรงนี้ โรเจอร์อย่าให้มันโดนแท่นดิ เดี๋ยวก็ยกหนีเขาไม่ทันนะนั่งเก้าอี้แบบนี้
กีฬาพร้อม 9 ต่อ 5
สักทายคุณดุล มา อะไรหนามฟ้า เอาลูกนี้ตีหยอดครับน้ำหนักขาด
ได้แต้ม
ไปแล้วครับ10-5ครับ อาเตี้ย เทพโยเงียบไปแล้วอ่ะ <laughs> ไล่ต่อให้หน่อย
กีฬาพร้อม
<laughs> หลับเหรอ
10
เอ้ยอเมริกามัน
ต่อ 5
ไอแคนาดามันสว่างไหมเหรอ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ เก็บเสิร์ฟของดินแดงนะครับ
กีฬาพร้อม5 ต่อ 10
5-10ครับ โรยไปครับ โอ้วุฒโรยมาสวยครับ เอาติดเกี่ยวครับแบบนี้ ยกไปหัวเสาไม่ทันนะครับแบบนี้ครับ
เปลี่ยนส่ง
ยกซ้ายครับติดกองเชียร์นะครับ สวัสดีพี่ อนันต์ด้วยนะครับ น่าจะเข้ากะดึกอีกแล้วนะครับ ทักทายนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
กีฬาพร้อม 10 ต่อ 5
10-5ครับเกมเสิร์ฟน้องปอนสวนเบญครับปั่นหยอดมาครับ โอ้ครับ ตีหยอดนะครับ
เปลี่ยนส่ง
อุตส่าห์จ้องจะรับนะครับวุฒินนทองครับ
กีฬาพร้อม5 ต่อ 10
5-10นะครับ หน้าซ้ายครับโอ้เสิร์ฟสวยครับ ยกถอยหลังนะครับ อย่างนี้เสียแต้มหรือเปล่าครับดินแดงว่าไงน้องบ่าว แม่ตีแสกหัวไปเลยครับ
ได้แต้ม
ไล่มาครับขยับมาเป็น6-10นะครับ
ไหนเก้าอี้ผมไปไหน อะไรวะเนี่ย จะกลับได้ไง
กีฬาพร้อม 6-10
6-10ครับ โอ้โหเสิร์ฟน้ำหนักขาดนะ
เป็นส่ง
ตอนนี้สกอร์ตามอยู่นะครับ10-6ครับปอนสวนเบน หน้าขวาครับเทน หมุนหนึ่งรอบครับ ยกห่างแล้วบ่าวตีหยอด โอ้ปอนเห็นครับเร็วมากครับ ตีข้ามหัวเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โหสอนมวยรุ่นน้องไปเลยครับ ตีหยอดครับแม่ เร็วมากครับ ชอบลูกแบบนี้ของปอนนะครับ ขึ้นแท่นมาแล้วครับ11-6นะครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม
มิงกระบาครับยินดีต้อนรับนะครับชาวเมียนมาของเรานะครับ
11-6
ตัดหยอดครับน้ำหนักขาดนะครับ
เป็นส่ง กีฬาพร้อม
มาดูเกมเสิร์ฟของเทนบ้างครับ
6-11
6-11ครับ หน้าซ้ายครับ โดยมาสวยครับ
เป็นส่ง กีฬาแต้มเดียวเกม
ดูเกมเสิร์ฟของวุฒินนทองบ้างนะครับ
11-6
11-6ครับ เสิร์ฟง่ายๆครับเปิดหัว โอ้โหยกห่างนะครับน้องบ่านี่กดออกข้างไปเลยครับ
โอเค ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
แล้วก็เกมนะครับโอ้12 แต้มครับเทพโยก็ทำนายผิดนะครับบอกว่าฝั่งน้องปอนนี่ไม่น่าจะถึง 8 แต้มนะครับ
ต่อไปถือว่าเป็นคู่เอกของรายการเลยนะครับคู่นี้
ก็เอาชนะไปนะครับ
ต่อไปเล่นเลย
ช่วงปลายเกมนี่แซงยาวเลยนะครับเอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับผม